พี่พี่พี่
ลุยลุยลุย ไอ้ยิง
ยิงนะปืนยิงนะปาปืนยิงสวยสวยล้มหนึ่ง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 ปืนปืนปืนเขาสองปืนเขาสองปืนเขาสองนะ
ไม่ใช่เรื่องนี้เลย
ยิงผมยิงผมยิงไอ้ปืนล่วงปืนล่วงปืนล่วงพี่ทำปืนก่อนทำปืนก่อนทำปืนก่อน ปืนล่วงนะปืนล่วงนะ ผมลุงไก่ยิงผมลุงไก่ยิงผม ไก่ผมลุงลุงลุง โดนลุงไก่โดน
เป็นเมตรเป็นเมตร
เอาเอาเอาสีอะไร
วงอย่างแรง
ใช่ใช่ขอบวงเล่นไม่ได้เลยอันตราย
เขาวอเขาวอเขาวอ
rebel ตื่นแล้วเขาวอด้วยนะ
เขาวอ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 
เสีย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 ล้วงนะเสียล้วงเสียล้วง
โอ้ยล้ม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 
ผมล้วงผมล้วงเฮ้ยเพื่อนเราล้มเยอะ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  เราล้มเยอะนะเราล้มเยอะนะปืนปืนออกนอกวงปืนออกนอกวง
เฮ้ยวิ่งไปข้างหลังหน่อยวิ่งไปข้างหลังหน่อยกดดันปืนเขาหน่อยดิกดดันปืนหน่อยฟรีมึงเห็นปะ
พี่เสือไปเล่นพี่เสือไปเล่นพี่เสือไปเล่น ลุงไก่หน่อยลุงลุงไก่ลุงไก่ข้างหลังข้างหลังหน่อย
เฮ้ยผมโดนโดนไอ้เชี่ยนอกวงนี่ไอ้สัตว์
ลุงไก่ชุบชุบอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยปั๊มยาไม่ติดปั๊มยาไม่ติดอุ้มอุ้มหน่อย
เกิดแล้วเกิดแล้วโทษที
พี่พี่ตอนชุบไปตอนชุบอยู่กันให้
ทุบทุบคนท้องปืนหน่อยทุบคนท้องปืนหน่อย
แต่ผมอยู่ข้างหลังนะ ไปช่วยเพื่อนยิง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 ไปไปไปช่วยเพื่อน
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นเดี๋ยวชุบให้ ยิงหน่อยพี่ข้างหลัง
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้
ได้พี่ได้แต่เอ้ยมันนอกนอกวงอ่ะปล่อยปล่อยปล่อยวงมา
ไป
ยังก็ยิงหน่อย
ตรงกล้อง
ชุบยังอ่ะ
อ๋อปิดตัวชุบน้อย
มีดมีดเลย
ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย
นอนนอนอยู่คนนึงนะนอนอยู่คนนึงนะ สามคนเดียวพอ
เฮ้ย เขาเกิดมาเนี่ย
สองคนสองคน
แต่สิบนัดสิบนัดใครเอากับกรีกกระสุนมาบ้าง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
จิ้มกล่อง
เขาวอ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 
ไอดีอะไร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 
ห้าลุงไก่เก้าหนึ่งห้า
เป่าเป่าเป่า
ปั๊มยาปั๊มยาเลย
วงแคบเด้อวงแคบเด้อ
เขาเล่นแล้วเขาเล่นแล้ว
เขายิงแล้วเขายิงแล้วโอ้
ไม่ไม่ทันตั้งตัว
ล้มหมดเลยล้มหมดเลย
ลุงไก่มีคนลงปืนลุงไก่
วิ่งวิ่งลง
ลงให้
วิ่งลง
ลงให้เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงให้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 
โอ้แตกว่ะ
ยิงหน่อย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  พี่เตฟานพี่เตฟานตรงกล่อง
เป็นมีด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 
เทียบเทียบเทียบ ตีไหมตีไหมตีไหม
เปลี่ยนมีดได้แล้วเปลี่ยนมีดได้แล้ว
เป็นมีดเป็นมีดเป็นมีดมอเฟสเป็นมีด
มาแล้ว อุ้มส่งเขามา